กราบสวัสดีนะครับ ต้มขาหมูครับ มาครับ กินข้าวนำกันครับข้าวเที่ยงนะครับมื้อนี้ บรรยากาศฝนตกตกครับ ฝนตกแต่ว่าแดดออกเฉย <laughs> แต่ฝนตกแห้งนะครับบ่แม่นตกค่อยๆพอลิ่นๆนะแต่ว่าแดดออกเฉยมันมั่วครับพายุเข้าช่วงนี้ครับ มื้อเช้านี้ก็ไปโรงพยาบาลมา ก็เลยได้พักงานครึ่งมื้อแต่ตอนบ่ายต้องไปเฮ็ดงานต่ออีก ต้มขาหมูใส่ใบชะมวงครับ สำหรับผมนี่บ่ต้องเปื่อยหลายนะ มันบ่ได้ยำตัวต้องเปื่อยหลาย มักมันยำปวดๆเนี่ย ฮ้อน แจ่วพริกดิบ ฮ้อนฮ้อน หอมก็เฮ็ดแล้ว เบิ่งหนังหมู หนังหมูเน้นๆ แบบนี้พอดีผมเลยครับ ไปยำปวดๆเนี่ย มีแห้งท้องขนาด เดี๋ยว สดน้ำมันฮ้อน แซ่บอีหลีครับ <coughs> มันยังแห้งบ่ได้ปานใด มันฮ้อนอยู่ครับ ใบสมวงภาคอีสาน ภาคใต้เอิ้นใบชะมวง ยำฝาติดเผาเมื่อกี้อุ้ย สดแจ่วใส่โอ้ย นี่ปตักใส่ปากเนาะ ฝาติดเข่ามันเปื่อยมัน ไปในกองเข่าเมื่อกี้ นึกว่าก้างยังวะ มันเปื่อยหลายมันไม่ได้ยำครับ สุดยอด โอ้ตอนนี้ มันเน้นๆ <laughs> โคตรแซ่บเลยครับ มันแซ่บธรรมดานะโคตรแซ่บเลย เพิ่มน้ำหนักจังหน่อย ตรงนี้มันล้วนๆเลย กัดอีกคำก่อนกัดหนังมัน บ่ไหวครับมันหลายก็ได้ แกะ เด็กน้อยที่เบิ่งอยู่อะอย่าเป็นตัวอย่างแล้วกัดแล้วมาวางใส่ผ้าเขาคือเก่านี่ มันเป็นสิ่งบ่น่าเฮ็ดนะครับแต่ว่ากินอยู่ผู้เดียวเฮ็ดได้ครับ ก็พักเบรกไปเซ็ตไม้เซ็ตมือเมื่อกี้กินไปกินมามันเหนียวมือมันเหนียวครับ นะ กินต่อครับ ซื้อขาหมูมาโลนึงเมื่อกี้มื้อเช้านี่ โลละ100ครับหมูถูกช่วงนี้บ่คือช่วงก่อนนะครับช่วงก่อนนั่นกิโลละ350หมูนะโอ้โหแพงคักแพงเนี่ย เกิดมาบ่เคยเห็นหมูโล350สดน้ำส้มๆแซ่บอีหลีครับ ทำเอ็นแก้วนะ กินวันนี้ก็อิ่มหมดมื้อแลงหมดแล้วครับ เอาละครับ สุดท้ายในคลิปนี้ต้องจบไว้แค่นี้ครับขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมีขอบคุณทุกแม่นะครับนะเดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ